พี่น้อง ทุกท่านนะครับวันนี้วันอังคารที่ 9 เมษายน คริสต์ศักราช 2024 พระคัมภีร์ในการเฝ้าเดี่ยว โรมบทที่ 14 ข้อที่ 10 ถึง 12 จะสอดคล้องกับคำอธิษฐานครับแล้วก็การนมัสการในวันนี้เลยครับขอบคุณพระเจ้าครับ พระวจนะคำของพระเจ้าได้กล่าวว่าโรมบทที่ 14 ข้อ 10 ถึง 12 กล่าวว่าแต่ตัวท่านเล่า เหตุไฉนท่านจึงกล่าวโทษพี่น้องของท่าน หรือท่านผู้เป็นอีกฝ่ายหนึ่งเหตุไฉนท่านจึงดูหมิ่นพี่น้องของท่าน เพราะว่าเราทุกคนต้องยืนอยู่หน้าบัลลังก์พิพากษาของพระเจ้า เพราะมีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าเรามีชีวิตอยู่แน่นอนฉันใด ทุกคนจะคุกเข่ากราบเราและทุกลิ้นจะสรรเสริญพระเจ้า ฉะนั้นเราทุกคนจะต้องทูลเรื่องราวของตัวเองต่อพระเจ้า พี่น้องครับ ในบทที่ 14 มีความ แตกแยกระหว่างพี่น้องชาวยิวกับ พี่น้องคริสเตียนต่างชาตินะฮะซึ่ง ฝ่ายหนึ่งก็ถือว่า กินอะไรก็ได้กินได้ทุกอย่างแต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยกินผักเท่านั้นแล้วก็มีการโต้เถียง ในเรื่องนี้ในเรื่องของการกินในเรื่องของวันฝ่ายหนึ่งก็ถือว่าวันหนึ่งดีกว่าอีกวันหนึ่งนะครับ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็ถือว่าดีทุกวันเหมือนกัน แล้วก็ในข้อที่ 6 อาจารย์เปาโลนะครับเพราะฉะนั้นคำของพระเจ้าโดยอาจารย์เปาโล สรุปว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ที่พี่น้องกระทำไม่ว่าถือวันไม่ว่าในเรื่องของการกินเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ ให้ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับให้ก้าวข้ามในเรื่องหยุมหยิมต่างๆไปอันนี้ ในข้อที่ 6 แล้วก็สำหรับเมื่อวานนี้เนี่ย พระเจ้าคำของพระเจ้าก็บอกว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยในชีวิตของเราเราจะต้องอยู่ เพื่อ พระเจ้าไม่ใช่อยู่เพื่อตัวเองการอยู่และแม้กระทั่งการตายชีวิตของเราเป้าหมายทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือเพื่อพระเจ้าแล้วมาสู่วันนี้นะฮะ วันนี้ สิ่งหนึ่งพระวจนะคำของพระเจ้าได้ขึ้นมาในข้อที่ 10 คือ ในเรื่องของการกล่าวโทษอีกนะครับแล้วก็ถ้าเราดู ในข้อ ตรงนี้เราเห็นว่า พระวจนะบอกว่าเราทุกคนต้องอยู่ต่อหน้าบัลลังก์ พิพากษาของ พระเจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายก็คือว่า เราไม่ได้เป็นผู้พิพากษา แต่มีผู้พิพากษาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นคือพระเจ้าทรงเป็น ผู้พิพากษาชื่อเรื่องในวันนี้คือ ผู้พิพากษา ผู้เดียว ชื่อเรื่องครับผู้พิพากษาผู้เดียวประการที่หนึ่ง ผู้เดียวที่เป็นผู้พิพากษาคือพระเจ้าไม่ใช่ตัวเรา ประการที่สอง ผู้เดียวที่นั่งบัลลังก์ พิพากษา คือพระเจ้าและหน้าที่ของเราคือนมัสการสรรเสริญพระเจ้า ไม่ใช่ต่อว่าครับ ประการที่สาม ผู้เดียวที่อยู่เหนือ วันแห่งการพิพากษา คือพระเจ้า และหน้าที่ของเราคือทูล เรื่องราวของเราต่อพระเจ้าคือทูลเรื่องราวของเราต่อพระเจ้า ไม่ใช่ทูลเรื่องของคนอื่นเลยแต่ว่าเป็นเรื่องของเราครับเราจะมาดูประการที่หนึ่งในชื่อเรื่องผู้พิพากษาผู้เดียว ผู้เดียวที่เป็นผู้พิพากษาคือพระเจ้าไม่ใช่ตัวเราอยู่ในข้อที่10ขึ้นต้นมาอ่านอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ตัวท่านเล่า เหตุไฉนท่านจึงกล่าวโทษ พี่น้องของท่าน คือ มีการกล่าวโทษ ระหว่างสองฝ่าย นะครับ หรือ ท่านผู้เป็นอีกฝ่ายหนึ่งเห็นไหมครับ มีฝ่ายเราแล้วก็มีอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็ ทั้งสองฝ่ายก็กล่าวโทษกันไปมา เหตุฉะนั้นเหตุไฉนท่านจึงดูหมิ่น พี่น้องของท่าน การกล่าวโทษเนี่ย เป็นการดูหมิ่นพี่น้อง เพราะว่าทุกคนต้องยืนอยู่หน้าบัลลังก์พิพากษาของพระเจ้า แต่หน้าที่การพิพากษาไม่ใช่หน้าที่ของเรา แม้แต่ อาจารย์เปาโลท่านก็ไม่ได้ตัดสิน ท่านเป็นอัครทูตท่านก็ไม่ได้ พิพากษาว่าฝ่ายใดถูกฝ่ายใดผิดแต่หน้าที่ของการพิพากษาไม่ใช่หน้าที่ของเราเราไม่ได้เป็นผู้พิพากษาเพราะมีพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นที่เป็นผู้พิพากษาและ ไม่ใช่ตัวเราไม่ว่าฝ่ายไหนไม่ใช่ผู้พิพากษาและอาจารย์เปาโลก็ไม่ใช่ผู้พิพากษาด้วยครับในข้อที่10นี้เพราะว่าเราทุกคนต้องยืน อยู่หน้าบัลลังก์พิพากษา ของพระเจ้า แต่ว่าเราจะต้อง ยืนอยู่หน้าบัลลังก์พิพากษาของพระเจ้า ในวันนั้นในเวลาของพระเจ้าเราจะต้องยืนอยู่หน้าบัลลังก์ของพระเจ้าผู้เดียวที่เป็นผู้พิพากษาคือองค์ พระเยซูคริสต์ผู้มีสิทธิอำนาจทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ การกล่าวโทษเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่หน้าที่ของเราในการกล่าวโทษและพระเจ้าก็ไม่ได้กล่าวโทษด้วย พระเจ้าไม่ได้กล่าวโทษเราพระเจ้าไม่ได้กล่าวโทษพี่น้องแต่ว่าตัวของเรามักจะกล่าวโทษตัวของเราเองและในขณะเดียวกันเรากล่าวโทษตัวเองและเรากล่าวโทษพี่น้องด้วย แต่พระเจ้าไม่ได้กล่าวโทษเราพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งพระคุณไม่กล่าวโทษเราไม่กล่าวโทษพี่น้องพระองค์ทรงเป็นผู้พิพากษาผู้ทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมนะครับอันนี้คือประการที่หนึ่งคือผู้พิพากษา ผู้เดียว ก็คือพระเจ้าและตัวเราไม่ใช่ผู้พิพากษาและหน้าที่ของเราไม่ใช่การกล่าวโทษด้วยนะฮะ ซึ่ง เราต้องขอการช่วยเหลือขอฤทธิ์เดชของพระเจ้าที่จะช่วยเราในเรื่องนี้ประการที่สอง ผู้เดียวที่นั่งบัลลังก์พิพากษาคือพระเจ้าและหน้าที่ของเราคือ การนมัสการข้อที่11เพราะมีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสว่า เรามีชีวิตอยู่แน่นอนฉันใดทุกคน จะคุกเข่ากราบเราและทุกลิ้นจะสรรเสริญ พี่น้องครับมีหนังสือเล่มหนึ่งดีมากนมัสการเป็นบัลลังก์ที่บัลลังก์ของพระเจ้าคือบัลลังก์แห่งการสรรเสริญนมัสการเมื่อเราไปอยู่ที่เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าที่บัลลังก์ของพระเจ้าที่ประทับของพระเจ้าหน้าที่ของเราไม่ใช่การกล่าวโทษแต่เป็นการสรรเสริญเป็นการนมัสการพระเจ้า ทุกคนจะคุกเข่ากราบลงเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือคุกเข่าลงและทุกลิ้นจะสรรเสริญพระเจ้าหมายถึงว่า ให้ทุกคนสรรเสริญให้ทุกคน นมัสการให้ทุกคนยกชูจกจุดร่วมของเราคือพระเจ้ายกพระนามของพระเจ้าขึ้นสรรเสริญพระนามของพระเจ้าคุกเข่าของเราลงนะครับและไม่มองที่ความแตกต่างความแตกแยกหรือเรื่องยุ่มหยิมแต่ว่าเราจะมองเราจะโฟกัสสายตาของเราจะเพ่งมองที่พระเจ้าและเราจะนมัสการพระเจ้าและลิ้นและปากและอวัยวะของเราจะสรรเสริญพระเจ้าที่บัลลังก์ของพระเจ้าเป็นบัลลังก์แห่งการสรรเสริญนมัสการนะครับและพระเจ้าจะประทับอยู่ที่นั่นหน้าที่ของเราชีวิตของเราคือชีวิตแห่งการนมัสการขอให้ตั้งแต่วันนี้ชีวิตของเราจะเป็นชีวิตที่เราจะอยู่หน้าพระบัลลังก์ของพระเจ้านะครับในการสรรเสริญในการนมัสการในการยกย่องพระนามของพระเจ้าโฟกัสทุกสิ่งทุกอย่างไปที่พระเจ้าและเราไม่มองจุดแตกต่างที่เป็นเรื่องยุ่มยิมโดยเด็ดขาด นี่คือประการที่สองประการที่สาม ผู้เดียว ที่อยู่เหนือวันแห่งการพิพากษาคือพระเจ้า และหน้าที่ของเราคือทูลเรื่องราวของเราต่อพระเจ้าไม่ใช่เรื่องราวของคนอื่นนะฮะแต่หน้าที่ของเรา ในวันแห่งการพิพากษาของพระเจ้าก็คือทูลเรื่องราวของเราในข้อที่12ฉะนั้น เราทุกคนจะต้องทูลเรื่องราวของตัวเองต่อพระเจ้าน่าสนใจมากไม่ใช่ทูลเรื่องราวของคนอื่นเลยแต่เป็นทูลเรื่องราวของตัวเองอ่ะของรัฐอ่ะของรัฐต่อพระเจ้าแล้วก็ของพี่น้อง ทุกคนต่อพระเจ้าเมื่อเราไปอยู่เฉพาะพักของพระเจ้าหน้าบัลลังก์ของพระเจ้านะครับที่ประทับของพระเจ้านั้นเราสรรเสริญพระเจ้าเรานมัสการพระเจ้าแล้วเราทูลเรื่องของเราชีวิตของเรานะครับสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของเราแต่ละเราไม่ได้ไปกล่าวโทษหรือเราไม่ได้ไปต่อว่าผู้อื่นนะครับนี่ เป็นสิ่งที่พระวจนะคำของพระเจ้าเป็นความอัศจรรย์เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ วันนี้หน้าที่ของเราคือทูลเรื่องราวของเราบอกกับพระเจ้าสิ่งที่ เราอยู่ในใจของเราเราทูลเราบอกกับพระเจ้าที่บัลลังก์ของพระเจ้านะครับแล้วก็ให้เรานมัสการพระเจ้าและให้เราตระหนักว่า ผู้เดียวที่เป็นผู้พิพากษานั้นคือองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่ตัวเรานี่คือเนื้อหาทั้งหมดในวันนี้นะครับในชื่อเรื่องผู้พิพากษาผู้เดียวเราเอาชื่อของเราใส่ไปนะครับ L1 ข้อ1เราได้ทราบว่าผู้เดียวที่ เป็นผู้พิพากษาคือ พระเจ้าไม่ใช่ตัวเรานะครับ L1 ข้อ2ผู้เดียวที่นั่งบนบัลลังก์พิพากษาคือพระเจ้า และหน้าที่ของเราคือนมัสการสรรเสริญ L1 ข้อ3ผู้เดียวที่อยู่เหนือวันแห่ง การพิพากษา คือพระเจ้า และหน้าที่ของเราคือทูล เรื่องราวของเรา ต่อพระองค์ไม่ใช่ทูลเรื่องราวของผู้อื่นเลยพี่น้องครับให้เราทำ3ประการนี้ตั้งแต่วันนี้นาทีนี้เราจะเชื่อพระเจ้าและเราจะเป็นแบบนี้นะครับและเราจะเห็นว่าบัลลังก์ของพระเจ้านะครับนมัสการที่พระบัลลังก์ของพระเจ้าและเราจะทูลเรื่องราวของเรา ต่อพระเจ้าและเราจะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า ผู้ที่นั่งบัลลังก์อันสง่างามนะครับเป็นบัลลังก์แห่งการสรรเสริญนมัสการในขณะเดียวกันก็เป็นบัลลังก์แห่งการพิพากษาด้วยขอพ พระเจ้าอวยพรและเชื่อว่าพระเจ้านี้สำเร็จในเราทั้งหลายในคริสตจักรเราในวันนี้ครับขอพระเจ้าอวยพรและขอมอบเวลาเลยครับผม
ขอบคุณพระเจ้านะครับ เราทุกคนต้องอยู่ต่อหน้าพระบัลลังก์ของพระเจ้า แล้วสำคัญที่สุดคือ ให้เราพูดหนุนใจกันมากกว่านะครับ เพราะว่าพระเมตตาของพระเจ้านั้นมีต่อเราทั้งหลายทุกคนพระองค์ไม่ได้ทรงถือโทษเราเลยนะครับพระองค์ไม่ได้จดจำสิ่งที่ผิดพลาดของเราเลยนะครับ พี่น้องขอให้เราชัดเจนตรงนี้ เราอย่าปล่อยให้ศัตรูมาโจมตีนะครับ มาใส่ความคิดของเรางั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ให้เรารู้ว่าพระคุณของพระเจ้ามีมากเพียงพอเสมอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างทุกการงานนะครับ ครับขอมอบเวลานี้ให้กับอาจารย์เชิดชูเกียรติครับ
ครับขอบคุณท่านอาจารย์สวัยนะครับที่นำพาเรานะครับพอเราที่แบ่งปันพระคำของพระเจ้าพี่น้องทุกท่าน ที่มีความตั้งใจในการแสวงหาพระเจ้า นะครับพระพรอยู่ที่เรา และกระจายไปสู่คนรอบข้าง นะครับบริบทนี้ก็ ถึงแสดงความรัก เราต้องแสดงความรักออกมากับคนรอบข้าง กับพี่น้องในคริสตจักรไม่ตำหนินะครับคนเราชอบการชมเชยมากกว่าการชมเชยเป็นการให้กำลังใจ อย่าไปตำหนิเพราะคนเรามีโอกาสผิดพลาดมันไม่มีใครที่ไม่ผิดพลาด นะครับและคนเราเรียนรู้จากความผิดพลาดอาเมนไหม นะครับในความเห็นที่แตกต่างนะครับคนเรามันมีความเห็นที่แตกต่างกันเป็นเรื่องปกติแม้ในครอบครัว นะครับเมื่อวานก็นั่งกินข้าวด้วยกันนะครับกับคนในครอบครัวแต่ละคนก็มีความเห็นที่แตกต่างกัน เราไม่ได้ไปตำหนิความเห็นของเขาเราก็โอ้ดีนะครับในหนังสือโรมบทที่14นะครับ10ถึง12ก็พูดถึงว่าไม่กล่าวโทษพี่น้องหรือดูหมิ่น จะไปดูหมิ่นความคิดเห็นเขา นะครับเพราะอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้ในความคิดในวันนี้ นะครับเพราะผู้พิพากษาชีวิตของเราก็คือพระเจ้า นะครับอาจารย์เปาโลเนี่ยให้คำแนะนำที่ดีที่สุดใน1โครินธ์บทที่3บทที่4นะครับข้อ3ข้อ5แม้แต่ตัวเราเนี่ยเปาโลบอกว่า นะครับแม้แต่ตัวเราเนี่ยตัวอาจารย์เปาโลเนี่ยมิได้วินิจฉัยตัวเอง นะครับเพราะเปาโลรู้ว่าผู้ วินิจฉัยก็คือพระเจ้า นะครับเพราะอย่าตัดสิน ก่อนเวลาที่พระเจ้าจะเปิดเผย นะครับในยากอบบทที่4 11 12บอกว่าอย่าตัดสินพี่น้องของตน ไม่ใส่ร้ายไม่ตัดสิน นะครับเพราะผู้พิพากษาที่แท้จริง ก็คือผู้ที่ตั้งกฎหมายก็คือพระเจ้าผู้ที่ตั้งธรรมบัญญัติและเป็นผู้ตัดสินอาเมนไหมสาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดและขอบคุณพระนามของพระบิดาเจ้าอวยพรแก่ ลูกหลานเรานิชนหนุ่มสาวพระบิดาเจ้าที่เขาจะมีความไว้วางในพระเจ้าและพี่น้องทุกท่านที่ประกอบอาชีพการลูกสาวอาชีพและรับใช้ขอบคุณพระบิดาเจ้าที่เขาจะมองที่พระเจ้าและพระเจ้าเป็นนายของเราและเราทั้งหลายเป็นพี่น้องซึ่งกันและกันขอบคุณพระบิดาเจ้าที่ในปี24นี้หัตถกิจของพระเจ้าจะทวีพระพรแก่พี่น้องทุกท่านและจบลงที่สดุดีบทที่56ข้อ13กล่าวว่า ขอการช่วยกู้เราทั้งหลายจากการล้มเพื่อข้าพระองค์จะดำเนินต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้าในความสว่างแห่งชีวิตในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะครับขอบคุณพระเยซูพี่น้องครับทุกวัน <laughs> พระเจ้าก็จะพูดกับเรานะครับจะสอนเราเตือนเราและก็ประทานปัญญาให้เราในการเดินกับพระเจ้านะครับนี่คือการที่เราติดตามพระเจ้าและพระเจ้าจะทรงสอนเรานะขอบคุณพระเจ้าเพื่อเราจะเป็นคนที่ดีพร้อม
อาเมน